เจอกันอีกแล้วค่ะ การประชุมสร้างความร่วมมือในการยกระดับการปฏิบัติตามมาตรการ การป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่กรมอนามัยนะคะ ก็มากับท่านกิติพัฒน์สันแดงเดช นายกสมาคมผู้ประกอบการร้านอาหารและแผงลอยแห่งประเทศไทยนะคะ แล้วก็คุณธนวัฒน์บุญเกตประธานชมรมผู้ประกอบการร้านอาหารจังหวัดปทุมธานีค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่กระทรวงสาธารณสุขนะฮะที่กรมอนามัยนะครับ วันนี้เราก็มาประชุมกันนะครับเอ่อเรื่องของการสร้างความร่วมมือนะฮะในระดับปฏิบัติการตามมาตรการป้องกันโควิดนะครับ ซึ่งตอนนี้ครับโควิดเอ่อก็นะฮะยังวนเวียนอยู่ในทุกประเทศนะฮะแม้แต่ประเทศไทยเองนะครับ แต่ว่าประเทศไทยดีหน่อยนะครับ ก็มีการเอ่อตื่นตัวนะครับเอ่อตระหนักเรื่องรู้เรื่องรับผิดชอบกันนะฮะครับ อันนี้อย่างเมื่อสักครู่ก็ได้พูดคุยกับท่านดรนะครับ ก็ เรื่องสำคัญนะฮะในเรื่องของของผู้ประกอบการ โดยเฉพาะผู้ประกอบการหาบเร่แผงลอยนะฮะอันนี้ก็มีโอกาสที่สัมผัสกับอาหารมากนะครับ เพราะว่าในขณะที่ยืนประกอบอาหารหรือยืนตักอาหารอยู่เนี่ยนะฮะโอกาสที่ เชื้อโควิดหรือ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยจะเข้ามาปนเปื้อนเนี่ยก็ค่อนข้างจะง่ายนะครับ ทุกภาคส่วนนะฮะไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารนะครับ หาบเร่แผงลอยก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังนะครับ แล้วก็ใส่ใจในเรื่องของการป้องกันโควิดนะฮะก็ขอความร่วมมือนะฮะทุกท่านนะครับ ตอนนี้เรานิ่งเฉยไม่ได้นะฮะเพราะว่าถ้ากลับมารอบสองแล้วมันจะเป็นปัญหา ใหญ่สำหรับ การประกอบที่วันนี้ครับ ครับ มันจะมีเป็นปัญหาใหญ่กับการประกอบอาชีพนะฮะแล้วก็ส่งผลไปถึงเศรษฐกิจประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอความร่วมมือนะครับทุกท่านนะฮะ ติดตามข้อมูลข่าวสารแล้วก็ ป้องกันเรื่องของ การระบาดของโควิดนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับท่านครับครับขออนุญาตครับ
ค่ะ ผู้อำนวยการสุรัตน์เลย
อ๋อครับวันนี้ก็เป็นอีกครั้งนะฮะที่ได้มาประชุมกัน
ครับๆ ช่วงนี้มีกิจกรรมอะไรกันบ้างครับ
ครับ เอ่อก็ตอนนี้ก็จะมีเรื่องแจ้งให้ให้สมาชิกรับรู้เรื่องโควิดนะฮะเรื่องการป้องกันนะฮะ
อ๋อ
New Normal
ครับๆโอ้ดี
ก็คือพัฒนารูปแบบของสถานที่ประกอบ การป้องกันเวลา
อ๋อ
ครับผมครับครับครับ
ค่ะก็
นะครับครับครับ ครับ
สวัสดีทางทีมสมาคมแผงลอยนะคะ
ค่ะ
ครับครับ
ก็เป็นห่วงอย่างยิ่งเลยค่ะเพราะจริงๆตามตามร้านนี่ก็ยังพอสมควรเนาะ
ครับครับ ครับ
อืม
ตามแผงลอยเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าพวก
ครับผม ครับครับ
อืม
เราเนี่ยเป็นแหล่งปากท้องที่สำคัญ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็โดยเฉพาะตอนเนี้ย
อืม
สถานการณ์โควิดเนี่ย
ครับ
มันก็มีข้อจำกัดหลายอย่าง
ครับครับท่านดร
แต่ความที่เป็นแหล่งปั๊มปากท้องและก็เป็นแหล่งที่จะต้องเกี่ยวกับกับเอ่ออะไรสถานที่ท่องเที่ยว
ครับครับ ครับ ใช่อยู่ในแหล่งท่องเที่ยวครับทั่วประเทศเลยใช่ครับใช่ครับ
ไปไหนอะไร เราก็ต้องเป็นแหล่งปากท้องแล้วก็เป็นแหล่งที่ชูโรงด้วย
ครับ
เพราะไปชิมรสชาติอาหารเพราะนั้นต้องเน้น
ครับ ครับครับ ต้องเน้นครับ
ความสะอาดของมาตรฐาน
ครับครับ
ของด้านสุขาภิบาลเราเน้นอยู่แล้ว
ครับครับครับ
ทำอันนั้นเนี่ยจะช่วยลดปัญหาด้านโควิดอยู่แล้ว
ครับ
จะขออนุญาตเปิดการประชุมแทนท่านอธิบดีนะครับเพราะท่านสักครู่ท่านอธิบดีก็คงจะตามตามมาสมทบนะ
ทุกท่านนะครับผมขออนุญาตแนะนำตัวนะครับผมนายแพทย์ สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยนะครับอธิบดีกรมอนามัย นะครับทราบใน ช่วงต้นนะครับของการประชุมในครั้งนี้นะครับว่า ได้มีการนำเรียน ให้ทราบถึงสถานการณ์ในส่วนของโควิดนะครับ
ว่าพี่น้องคนไทยเราย่อหย่อนตรงจุดไหน โดยเฉพาะยิ่งผมว่าในประเด็นความร่วมมือเนาะ เพราะทุกท่านทำดีมากเลยครับ ถ้าฟังดูแล้วโอ้โหใจหายนะครับ หลังจากที่โควิดมาเนี่ยท่านสามารถเปิดนะปฏิบัติการนะครับที่เรียกว่า เนี่ยเป็นตัวอย่างของทั้งโลกเลยนะ ว่าเอาโควิดอยู่นะผมยังไม่ได้ยืนยันนะครับว่ากระทรวงสาธารณสุขเก่งแต่ตัว แต่ถ้าพี่น้องผู้ประกอบการไม่เก่งด้วยมันคงไปไม่รอดนะ วันนี้ปรากฏการณ์นี้ผมคิดว่าการที่ท่านทำมาแล้วเนี่ยก็ส่วนหนึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญที่จะป้องกันแต่เราก็คงต้องไปรณรงค์ประชาชนก่อนนะครับอันก็คิดว่าภารกิจแรกเลยนะครับที่กรมอนามัยต้องรับไปในกลยุทธ์เนี่ยก็คือทำไงให้ข้อจำกัดที่ท่านทำเขาไม่ได้เนี่ยต้องสื่อสารตรงๆนะครับเช่นการให้ความร่วมมือคัดกรอง การสวมหน้ากาก นะครับผมคิดว่าเป็นประการสำคัญนะครับ นะพอดีเราย่อหย่อนมีผับมีบาร์ต่างๆโผล่คนไข้คนป่วยขึ้นมา สังเกตไหมครับนั่นเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะนี้ซึ่งขณะนี้ถ้าดูตัวเลขแนวโน้มไม่น่าไว้ใจครับมันมันหัวเลี้ยวหัวต่อ